สวัสดีครับวันนี้มา ปล่อยวัวตอนเช้าๆเลยนะครับ ผมจะขังวัวไว้ใน พื้นที่ทุ่งนานะครับที่เกี่ยวข้าวไปแล้ว ก็จะล้อมด้วยลวดไฟฟ้านะครับ ประมาณเกือบ 15 ไร่ มากกว่านั้นนะครับประมาณ 20 ไร่ จากแปลงนี้แหละนะครับ ก็จะมาปล่อยกิน หญ้าที่แตกขึ้นตาม กอข้าวแล้วก็หัวคะนานะครับก็จะมีหญ้าพวกนี้อยู่ บรรยากาศดีครับอากาศเช้าหนาวๆปล่อยวัวมา เดินแทะเล็มหญ้า คะนานะครับ การล้อม รั้วด้วยลวดไฟฟ้าของผมเนี่ยเนาะผมใช้ หลักไม้ไผ่ ไม้ไผ่แห้งเหลาแหลมๆเลยแล้วก็ปักแล้วก็ใช้แผงโซล่าเซลล์ แผงชนิดนี้เป็นแผงแบบที่เขาเรียกนะแผง ที่มีแสงอ่อนๆก็มีไฟออกมาแล้วนะครับวันนี้เป็นแผง 12 โวลต์นะครับ ผมไม่มีแบตเตอรี่เนาะเพราะผมขังวัวเฉพาะตอนกลางวัน นะครับ นี่ขังวัวเฉพาะกลางวัน ฟังเสียงครับแล้วก็ หม้อ เครื่อง ควบคุมรั้วไฟฟ้า สังเกตว่าแสงอ่อนๆเลย ถึงแม้จะมีพระอาทิตย์บดบังอยู่นะครับนี่ ยามเช้าแบบนี้เลย แต่เครื่องก็ทำงานได้ดี เป็นแผงชนิดที่แสง เบาบางขอให้มีแสงครับก็สามารถทำงานได้แล้ว ปล่อย แรงดันไฟฟ้า 12 โวลต์ได้แล้วปล่อยกระแสไฟเครื่องก็มาปล่อยกระแสไฟขึ้นสูงขึ้น นะครับ ผมไม่ใช้แบตเลยผมต่อตรงเลย นะครับเครื่องนี้ใช้มาเป็นปีแล้วนะครับก็ถือว่าทนทานมาก แผงนี้ก็เป็นปีแล้ว เป็นแผงปีหนึ่งแล้วนะครับ ง่ายๆเลยผมไม่ทำยุ่งยาก สไตล์ผมไม่อยากยุ่งยากครับไม่ต้องมีแบตเตอรี่ มีเครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้า1เครื่อง มีแผง1แผงแล้วก็ ลวดไฟฟ้านี่ครับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรครับ จ้ำคีบเฉยๆเลย ไฟแรงครับไฟแรง ไฟแรงทีเดียว แต่ว่าไอ้วัวที่หนังหนาๆขนหนาๆอย่างไอ้ตัวบีฟมาสเตอร์อย่างตัวนี้นะครับก็ ถ้าโดนตัวนี้ยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่แต่ผมจะแขวน เป็น พลาสติกนะขาวๆให้มันเห็นว่าเอ้ยตรงนี้มีลวดนะ เพราะว่าเวลามันดมๆเนี่ยครับใช้จมูกดมๆเนี่ยมันก็จะโดนละโดนไฟฟ้าละ ใช้จมูกดมๆก็โดนไฟฟ้ามันก็จะรู้แล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยมีลวดไฟมันก็จะรู้สึกกลัว ก็จะไม่กล้าก็เหมือนเราไงครับพอเราโดนเนี่ย <laughs> เราก็จะรู้สึกกลัวแล้วนะครับ ที่มัน ลุยครั้งแรกเพราะว่า มันยังไม่ได้รู้สึกดีโดนหนังมันเนาะ มันยังไม่แรงเท่าไหร่ แต่ตอนนี้คือวัวโดนเอาจมูกไปดมไปโดนบ้างหูไปโดนบ้างแบบนี้ครับมันก็จะรู้สึกแหละ นะ มองไกลๆเนี่ยจะเห็นเลยว่า <laughs> มีถุงพลาสติกขาวๆมัดเต็มเลย เพื่อให้วัวมันรู้นั่นเองมันเดินไปใกล้มันก็รู้แล้วตรงนี้มีลวดไฟ ก็ป้องกันได้ผมก็ไปไหน มาไหนได้ บรรยากาศดีครับยามเช้าแบบนี้ ปล่อยวัวลงแทะเล็มหญ้า แม่วัวผมนะครับตัวขาวเนี่ยที่คลอดใหม่คลอดได้15วันนะเมื่อวานก็มีน้ำเมือกไหล ออกมา ร้องด้วยอาการเหมือนจะมีอาการเป็นสัดแต่ก็ ยังไม่ขึ้นคมตัวไหนแล้วก็ตัวผู้ก็ยังไม่ได้ตามมากมาย ก็15วันก็คงยังไม่อยากให้มีการผสมหรอกครับเพราะว่า อยากให้มดลูกเข้าอู่สัก2เดือนเนาะสัก2เดือนก่อนค่อย เริ่มผสมได้ แต่วัวตัวผู้ผมแปลกมากเลยตัว เจ้าเลิฟเนี่ย ยังเป็นอาจจะตัวเมียอาจจะยังเป็นสัดไม่ชัดเจนนะครับ แบบนี้ก็สบายครับล้อมรั้วด้วยลวดไฟฟ้าเสร็จแล้วก็สบายหน่อย เราเข้าไปไหนมาไหนได้ที่เสียงดังๆนี่คือ สายดินลงกาวนะครับสายดินลง ปักสายดินอ่ะ ก็จะมีเสียงดังก็รู้ว่าทำงาน หรือเรามาดูไฟกระพริบตรงนี้ครับ จะมีไฟกระพริบนิดนึง แต่ไฟแรงอยู่ครับไฟแรงอยู่ ป้องกันได้ ตรงนี้ดินมันชื้นเนาะมันก็จะเสียงดัง ไฟมันก็จะลงแบบนี้ครับ ง่ายๆแต่ล้อมรั้วลวดไฟฟ้าได้ สบายเลย โอเคครับสวัสดีครับ